การปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าเราหยุดที่จะแคร์ความฝันหรือเป้าหมายของเรา นะการปล่อยวางหมายความว่าเราแคร์มากพอที่เราจะเชื่อว่ามันจะเกิดขึ้น เราแคร์มากพอที่จะรู้ว่าความปรารถนาของเราเนี่ยมันมาแน่ๆมันมาอยู่แล้วอยู่ที่ว่าวันนี้เราปล่อยให้มันมาหรือเปล่าบางทีเราทำปุ๊บเราไม่ปล่อยให้เขามาแบบธรรมชาติเราทำปุ๊บเราอยากได้เลยมันก็กลายเป็นพลังงานหดลงมาแต่ถ้าวันนี้เราทำปุ๊บเราแคร์มากพอว่าเป้าหมายของเราอ่ะเขายืนรอเราอยู่ แล้วเดี๋ยววันผ่านไปเดือนผ่านไปปีผ่านไปเราทำสิ่งนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะมีการพัฒนามีการออกดอกออกผลอยู่แล้วนั่นคือสิ่งที่เราต้องเข้าใจศิลปะของการปล่อยวางแล้วเวลาที่เราทำแบบนี้ค่ะเราจะใช้ชีวิตแบบง่ายมากอ่ะมันจะรู้สึก simple รู้สึกธรรมดาธรรมชาติมากที่เรารู้สึกว่าเป้าหมายนั้นน่ะมัน already exist มันคงอยู่ของมันอยู่แล้วมันจะเป็นการเชื่อมต่อพลังงานเราในปัจจุบันและพลังงานตัวเราในอนาคตจูนกันแบบเห็นกันมากขึ้น แต่ถ้าเราทำแล้วเรารู้สึกว่าเราสงสัยตัวเองในเวอร์ชั่นที่เรากำลังเป็นอยู่เนี่ยมันจะเกิดแรงต้านทันทีพอเกิดแรงต้านสนามพลังแม่เหล็กความคิดของเราก็จะไม่มีศักยภาพทันทีคนคนนั้นที่เรายืนอยู่รออยู่แล้วแต่เราต้องชัวร์ว่าเราอยากเป็นใครเราต้องชัวร์ว่านี่แหละคือคนที่ฉันต้องการเป็นแล้วนี่แหละที่เรากำลังติดต่อกันด้านพลังงานกันอยู่สม่ำเสมอโดยการปล่อย ให้ตัวเองเนี่ยได้เดินไปหาคนคนนั้นเนี่ยอย่างสบายใจ สิ่งที่เราควรรู้เกี่ยวกับความสัมพันธ์เราไม่ควรที่จะบังคับใครให้มารักเราให้มาชอบเราสิ่งที่ใช่และสิ่งที่ดีจะใช้เวลาแล้วมันจะมาในเวลาที่เหมาะสมบางครั้งเราไม่จำเป็นที่จะบอกทุกเรื่องราวกับทุกคนเก็บชีวิตของเราให้เป็นส่วนตัวบ้างแล้วเราจะรู้สึกมีความสุขในความสัมพันธ์มากขึ้นอะไรที่เป็นของเรามักจะหาเราเจอเองเพราะฉะนั้นให้เราลองปล่อยใจสบายๆแล้วปล่อยให้สิ่งที่ใช่ค่อยๆค้นเจอเราอย่างธรรมชาติบางครั้งชีวิตอาจจะเต็มไปด้วยการบอกลากับใครสักคนหนึ่งไม่ต้องแปลกใจที่เราอาจจะต้องลาจากใครสักคนหนึ่งไปการจบความสัมพันธ์กับใครบางคนอาจจะเป็นจุดเริ่มต้นใหม่สำหรับใครอีกสักคนหนึ่งก็ได้มีเพื่อนดีๆสักคนมีคนที่จริงใจเพียงไม่กี่คนเท่านั้นก็เพียงพอแล้วคนที่ใช่มักจะอยู่กับเราเสมอจะยอมรับในข้อดีและข้อบกพร่องของเราเสมอมองเห็นคนที่ใช่แล้วดูแลเขาให้ดีทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นในชีวิตเราในวันหนึ่งเราจะกลับมานั่งคิดว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นโดยบังเอิญทุกอย่างจะ make sense จะเข้าใจแล้ววันหนึ่งเราจะตกผลึกได้กับความจริงข้อนี้ขอให้ทุกคนได้มีมุมมองของความสัมพันธ์ที่ทำให้เรารู้สึกเบาสบายไม่บังคับ